สวัสดีครับปีนะครับศูนย์รถยนต์มือสองเต็นท์ ยู เค Car ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเอารถมือสองสภาพดีๆสภาพที่สวยเป็นรถอีโคคาร์มาอัปเดตมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าราคาสบายกระเป๋ามากๆนะครับตัวนี้ราคาแสนกว่าบาทนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่มองหารถประหยัดน้ำมันอยู่ตัวนี้น่าสนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมอยู่กับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นรถยนต์ Nissan March รุ่น หนึ่งจุดสอง อี เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง รถสีขาวมุกนะครับตัวนี้เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงสภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าสภาพสวยเลยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าโลเรารับประกันเลขไมล์แท้ ส่วนราคานะครับราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ก็ มีโปรโมชั่นนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนให้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดซื้อสดก็เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมโอนนะครับฟรีค่าโอนให้ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนตัวรถไม่เคยชนไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยน้ำท่วมนะครับเราการันตีให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับเดี๋ยวผมพาชมรอบนอกกันก่อนเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ สำหรับด้านหน้าของเจ้าตัว Nissan March ตัวนี้นะครับไฟหน้าก็จะเป็นแบบสเปคเดิมจากโรงงานนะครับตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ส่วนล้อก็จะเป็นล้อแม็กนะครับล้อเดิมเจ้าของเขาเปลี่ยนนะครับตัวนี้เจ้าของเดิมเปลี่ยนเป็นล้อแม็กขอบสิบห้านะครับ เป็นของอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เป็นหน้าเงาร่องดำนะครับ ส่วนยางยางจะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับดอกยางยังเต็มอยู่นะครับก็ ใช้กันยาวๆไม่ต้องเปลี่ยนให้เสียตังค์นะครับ ส่วนกระจกมองข้าง กระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมาให้ มือเปิดที่ประตูสีบานก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ สำหรับตัวรถ ผิวสีด้านนอกนะครับเจ้าของเดิมใช้ค่อนข้างรักษานะครับดูแล้วไม่น่าจะจอดตากแดดนะครับผิวสียังดีอยู่นะครับเก็บสีก็น่าจะมีเป็นบางชิ้นนะครับกันชนหน้ากันชนหลังอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่กันชนหลังกันชนหลังก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้สองจุดนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ถอยนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ระบบเกียร์ก็จะเป็นแบบ ซี วี ที แล้วนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดหรือพี่ๆท่านใดสนใจนะครับก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ สำหรับ Nissan March ตัวนี้นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตร สาม สูบ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ส่วนตัวเครื่องไม่เคยติดแก๊สนะครับ เจ้าของเดิมใช้น้ำมันอย่างเดียว ตัวเครื่องสภาพสมบูรณ์ เครื่องยนต์ไม่เคยซ่อมนะครับ เครื่องยนต์แห้ง ไม่มีน้ำมันซึม น้ำมันเยิ้ม น้ำมันหยดนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็จะเป็นของ จี เอส นะครับ แบตเตอรี่ยังใหม่อยู่นะครับ เจ้าของเดิมเปลี่ยนลูกใหญ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวนะ เจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อเดือนสี่ปีหกหกปีนี้นะครับ โอ้ ใช้กันยาวๆเลยนะครับ แล้วก็เจ้าของเดิมเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะให้แบบ อ่ากำลังไฟ ให้มีไฟ อ่า ในการขับขี่ ที่ดีขึ้นนะครับ ตัวนี้สภาพสวยนะครับ ส่วนด้านหน้าก็ไม่มีการชนนะครับ ตะเข็บและหัวน็อต เม็ดอาร์คอะไรต่างๆ ยังอยู่ครบนะครับ ฝากระโปรงหน้าไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ สติกเกอร์ด้านหน้าอยู่ครบ หัวน็อตฝากระโปรงซ้ายขวานะครับ เหลี่ยมยังดียังคมอยู่นะครับ แล้วก็หัวน็อตที่แก้มหน้าซ้ายขวา เหลี่ยมยังดียังคมอยู่เช่นกันนะครับ คานหน้าเดิมสติกเกอร์อยู่ครบครับ ตัวนี้สภาพสวยครับ เป็นรถอีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมันเหมือนกันนะครับ ตัวนี้น่าใช้ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวห้องโดยสารกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับ ของเจ้าตัว Nissan March ตัวนี้นะครับ สำหรับออปชันที่ให้มานะครับ เริ่มจากเบาะก่อน ตัวนี้จะเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ ตัวเบาะ และคอนโซลจะออกโทนสีดำนะครับ เบาะทุกตัวไม่มีแตกไม่มีทรุดไม่มีขาดนะครับ เบาะเต็มทุกตัว ภายในยังสะอาดใหม่อยู่นะครับ แล้วก็ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะครับ โอ้ กว้างมากๆนะครับ ส่วนออปชันอื่นๆนะครับ ตัวนี้ก็จะให้กระจกไฟฟ้าที่ประตูสีบานนะครับ แล้วก็ตัวนี้ให้กระจกมองข้าง เป็นกระจกไฟฟ้าซ้ายขวานะครับ แล้วตัวนี้ออปชันอื่นเหรอ ตัวนี้ก็จะมี แอร์แบ็กมาให้หนึ่งใบนะครับ ที่ฝั่ง คนขับนะครับ ส่วน วิทยุก็จะเป็นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถเล่น เอ ยู เอ็กซ์ ได้ ส่วน แอร์ ก็จะเป็นแบบ Airbit นะครับ คอนโซลด้านหน้ายังใหม่และสวยอยู่นะครับ โดยรวมภายในนี่กว้าง สวยสะอาด เป็นรถบ้านมือเดียวจริงๆนะครับ หลังคา หลังคา โอ้ หลังคานี่ยังใหม่อยู่เลย ไม่มีคราบชากาแฟนะครับ ส่วนเบาะ ผู้โดยสารด้านหลัง ตัวเบาะสามารถปรับ พับได้นะครับ พับแยกอิสระซ้ายขวาได้นะครับ แล้วก็ด้านท้าย ด้านท้ายกว้างมาก มีที่เก็บของวางสัมภาระได้แบบสะดวกสบายเลยนะครับ แล้วก็ Nissan March ตัวนี้เป็นรถอีโคคาร์ที่มีภายในแบบดีและกว้างนะครับ ด้วยที่ตัวเบาะและหลังคาค่อนข้างสูงนั่งนี่สบายเลยนะครับ ผมว่าเป็นรถอีกรุ่นนะครับ ที่น่าคบหา สำหรับยุคนี้ยุคประหยัดน้ำมันนะครับ ราคาก็แบบสบายกระเป๋านะครับ เดี๋ยวเราไปชมรอบนอกกันอีกทีนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็น Nissan March นะครับ รุ่น หนึ่งจุดสอง อี เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสอง นะครับ ตัวนี้คศสิบสอง นะครับ คศกับปีจดในเล่มทะเบียนตรงกันนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดง สภาพสวยๆสภาพไม่เคยชนนะครับ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าโล ตัวนี้ไมล์แท้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ หรือจะเข้าไปดูรถเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ของเรานะครับ พิมพ์คำว่า ยู เค Car รถยนต์มือสอง คัดสภาพเพื่อคุณนะครับ ก็ยังมีอีกอีกหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อหลากหลายราคาให้เลือกให้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่รับชมและติดตาม ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีรถใหม่ๆเข้ามานะครับ พี่ๆจะได้ไม่พลาด เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ